ไปฉีดแล้วนั่ง
สวัสดีค่ะสวัสดีผู้ชมช่องน้าต่ายกกอกค่ะ
อืม
เออเขาว่าฉีดยานี่มันบ่แพ้ดอกว่าซั่น
วันนี้ วันนี้ยายสน
อืม
ยายสนมาเยี่ยมยายสมควรนะคะ
ว่าบ่แพ้ดอกว่าซั่นมันก็สิมันก็คือว่ามันบ่แพ้
นี่
อืม
ข้อเว้ามันเป็นที่ไม่เท่าก็อันร่างกายอ่อนแออยู่ในผอม
มันอัน
บ้านนี้ยาเพิ่นแห้งบ้านนี้
อืม
เฮาเลยไม่รู้จักว่า แต่ว่าคันมัน
กันมีซีดละกันไข้ค่อยว่า
อืม
คันค่อยไข้ผู้คืนนี้
เออ
เออแม่นเพิงใด
ไม่ซีดละกัน
บาดนี้มา มายังก็คืนนั้นมา คืนที่ คืนที่สามบ่ฮึตาย
ขึ้น
มันไข้
ค่อยเว้าน่ะ มันเป็นตั้งแต่มื้อซีดมาตื่นมาก็อีแม่เริ่มมีอาการแล้วค่อยเบิ่งนะ
อืม
เออแล้วก็
มันเป็นวูบวาบวูบวาบ
มื้อ
วูบวาบน่ะประสน
มื้อที่สอง มื้อที่สองที่เราไปดงหลวง มื้อที่สามเราไปดงหลวง
อืม
เออ ค่อยว่าเราหน้าเราซีดแหละ แต่ว่า
แล้ว
บ้านนี้ไปดงหลวงตื่นมาก็แม่น
ไม่ซีดละเออ
มื้อใหม่ก็มาก็แม่นไปโรงบาลเลย
ถ้าฉีดบ่ฉีดกันมันตายเราก็สิบ่ได้ห่วงว่าฉีดยา
เออ
อืม
ข้อยละแล้วละบาดนี้
แล้วแล้ว
อืม
เขาว่าแล้วจะไม่ซีดมันจะตายไม่ย่านเป็นบ่ตายจะดอกเขาว่า
<laughs>
เนาะ
อืมก็แนมันอยู่ได้แค่นี้ว่าโอ๊ยกูฉีดยาแล้วเป็นอันนั้นนะ
คันกูบ่ฉีดยาคงสิบ่ตายติ
เนาะ เออ
อืม
เอ้า ตายไปแล้วเรื่องลงหูจักไม่ต้องคะนิ่งหาเลย
บ่แล้ว
นะกู
ว่านี้
ลูกลูกก็สิว่าคือกันแม่นบ่
จักเนาะ
คันอีแม่บ่ฉีดยาบ่ตายดอกก็สิว่าคือกันนั่นแหละ
อืม เออ แล้วแต่เจ้าเขาอีนี่
อืม
เขาอีสอนว่าเออตะกี้สักว่าโอ้ยฉีดบ่ไม่ฉีดอะมีมีฉีดละบาดนี้
เอา เอายายสมควรก็อันนั้นเด้ปะปะสน อีแม่ก็ที่แรกก็เพิ่นว่ามีซีดมีซีด
อืม
บัดแล้วซะเหิงมาเหิงมาซะสะฝนเว้าคันมีซีดนะ
ผัดว่าจั่งซี้
ได้
คัน
นะ
สองเข็มแล้วบ่
คัน คันบ่ฉีดผัดว่าไปโรงบาลหาหมอยามเราป่วยนั่นเขาบ่เบิ่ง
เออ
บ่เขาเบิ่งอยู่เขาก็บ่เบิ่งอันนี้
เออ นั่นน่ะ
เพราะว่าเฮาเฮามีซีด
เออ
อืมนั่นน่ะล่ะเขาว่า
เออ
หมอไม่เบิ่งมาแล้ว
แม่นเพราะว่ากลับแล้วก็คันแม่นมันเป็นโรคมานะคือมันมันลงปอดเลย
มันลงปอดเลยว่าซั้น
เออของผู้อื่นน่ะคือคันแม่นเขาไปฉีดน่ะมันมีภูมิต้านทานอยู่คือ
บ่บ่เราไปฉีดเดะ
มันไม่ลงปอดเร็วขนาดนี้น่ะนะถ้าเราฉีด
อืม แล้วว่าฉีดบ่ฉีดรถเพิ่นก็ว่าฉีดรถเอาเขามาลาจังฉีดน่ะเดี๋ยวฟังไปฟังไป
เออ ไปเพื่อเฮินประบัตินะ
เพิ่นก็ว่าเจ็บเจ็บไปถามเบิ่งมื้อโลวันศีลเขาหยิบกันมาเบ่งบ่
โอ้
อืมเขาหยิบผู้
นี่
มันก็หม้องเจ็บหม้องหยังมันก็บ่กะด้อเดะข้อยน่ะ
อืม
มันอีแม่เราเป็นสารวิน
เออ มันเมื่อย เมื่อย เมื่อยลง
อืม
ค่อยเบิ่งอาการนี่นะเป็นตาละได้ หาน้ำเกลือมาเฮาอีแต๊
ข้อยก็ว่า
อืม เหมือนจะได้เข้าน้ำเกลืออีกจังเลยอ่ะยายสมควรน่ะ
สองสามมื้อจะเป็นวินก็ค่อยละไม่ได้ฉีด
เมื่อยแล้วบาดนี้ เมื่อยแล้วสะเม็นเดะบัดสน คือกบถืกเกลือนี่
อืม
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 มันเป็นจั่งซั้นล่ะ
อืม
ร่างกายไม่แข็งแรง
ไปตรวจไปสแกนหัวใจไปหยังพู้นเดะ
เขาก็รักษาดีแท้ใด
เขารักษาดีเขาเบิ่งดีเห็นไหม
ไปที่เรื่องสกุลนี่บ่
เออ เต่างอย
เตางอย
เต่างอยนี่เขาก็รักษาดีแท้ใดยาย
อืม
เออเบิ่งหมอหลาย
เออ
หมอหลายอยู่
อืม อืม
เพราะว่าเขาก็ย้านเกิดผลข้างเคียง
อืม
แล้ว
เออ
ถ้าแม่บัดบ่ค่อยยิบไปจูดแต่โรงพยาบาลหัวเอายามากินมันตุยมันโอนมันไขหม้อไขมันแหละฮะไปโตดที่เรื่องไปโตดแต่ดงหลง
เตางอยเขาก็เบิ่งดีอยู่เขาสน
อืม
มันไกลไปพุ่น
ไปหาเขาไป
มีมีแม้นถ้า ถ้าป้าสนเจ้าจะไปตรวจโรคเพิ่นเหรอ
เขาเพราะว่าอัน
ถ้าไป
ไปทางอันนั้นเฮา
มี มี ถ้าคันแม่นอีแม่น่ะแม่นแล้ว เพราะว่าฉีดวัคซีนไปเด้ เขาก็ต้องรักษาให้เร็ว ถ้าอยู่ไม่อยู่แล้วไปตรวจนะ เขา เขาจะให้ไปโรงบาลเรา เพราะว่าเดี๋ยวนี้นะแถวโรงบาลน่ะคันแม่นมีอันนี้แน่นะ
อืม
มันโรคมันหลาย
อืม
เขาจะให้ไปโรงบาลตัวเอง
ก็ไปหาอันโตดแล้วเอายามากินยาไขมัน
อืม
ไปบ่มันไปบ่
มันมันมันก็ดีแนวหนึ่งอยู่เด้ยามมื้อเช้าน่ะมาเด้อข้อยสิพาไปย่างย่างไปฮอดเรือนอีนุชอีจ๋าตายนี่ก็กลับลงมา
เอ อย่างต้อง
อืม
ยามมื้อเช้าเด้
ย่างได ต้องเดิน
อย่างสองคนเราก็ได้ดอก
ข้อยว่ายายสมควรน่ะต้องมีไม้เท้าแบบนี้แล้วกันล้ม
อืม เออ
เพราะเราเป็นสาละวิน
ของนั่นล่ะ
ยายสมควรเป็นสาละวินนะ
ห้าเฮาอันนั้นก็ สองมือเท้าในนี้แหละคอย
เป็นหน้ามืด
กลางคืนก็เอาอันนี้
เว้าเว้าก็สิว่าเว้าเห็นบ่ประทุมเนาะเราว่าเว้าก็จะทุยให้บ้าน
เออ ป้าทุมน่ะ
เราว่าสิเบิดบ่ได้เราก็เราแข็งใจย่างย่างยอกๆแยกๆลงมือ
เออ ป้าทุมเลาย่างนะ
เราก็ยังไปยังก็แข็งแรง
ไปอยู่เพราะเรากินยาอันนี้น่ะเบาได้นะชาวบอกว่าคือไม่เห็นยา
เออเราหน้าแดงหุ่นๆมื้อนั้นก็ไปท้วงเลา
เพอ
อืม
ป้า ป้าทุมเลาเอามาฝิงแดด
โอ๊ยเขาว่า
เลาคือ
อืม
ฝิงแดดยามมื้อเช้านี่คือ คือวิตามินนะ
วิตามินได้
วิตามินแล้วก็เลา เลาย่างยอกๆแยก
อืม
อืม
แล้วย่างฮอดเรือนประวัติพู้นเดะเนาะ
ๆ อืม
ลางเทื่อน่ะลางเทื่อก็มาฮอดเรือนเจ้าลางเทื่อก็มาฮอดเรือนข้อยเลาก็กลับ
อืม
อืม
แดดอ่อนอ่อนยามมื้อเช้าน่ะ
เลาย่างได๋ป้าทุมน่ะ
อืม
อืม
ยางแน่เขาบอก
อืม
โอ๊ยมันก็ยางอยู่แล้วมีแต่ไก่ก็โค้งเคียงนี่มาโหนี่โค้งเคียงนี่
<chuckles> คนแก่คุยกันค่ะวันนี้
คนน่ะมาขัดหัวเข่า
นั่นนะ
อืมขัดหัวเข่าน่ะเบิ่งขวานมาขัดแห้งเลยไปนี่ก็จักละไปอยู่เฉพาะที่รู้ละ
เออเช้าพักไป
เซาพักไป
ค่อยไป
แต่แบบยายสมควรก็ต้องย่าง
คันเว้าได้น่ะแดดอ่อนอ่อนไป
ถ้า
อืม
ถ้าไม่เดินเนี่ย ถ้าไม่เดินอาการก็จะหนักลงไปเรื่อย
ไปถามบ่เพิ่นยิบกันมาเบ่งมานี้บ่
ๆ อืม
อืม
ยิบกันมาเบ่งมานี้แล้วว่าก็ว่าอยู่เขาหาตองเขาอย่างนี้
อืม โอ
อืม้
อืม
ตามเบิ่งก่อนเอาก็ได้แล้ว
ข้อยก็ย่างไปแล้วย่างไปฮอดเรือนตายพู้นน่ะมื้อเช้า
อืม อืม
เออ
เดินค่ะ ก็พยายามอยากให้ยายสมควรเดิน แล้วก็ออก ออกกำลังกาย ไม่ใช่ว่าออกกำลังกายต้องวิ่งหยอก ๆ ๆ ๆ นะ แค่เดินก็คือออกกำลังกายแล้วนะ สำหรับคน ร่างกายประมาณนี้นะ เออบำบัดเขาเรียกอะไรนะยายบำบัดเหรอที่เอาเอาแขนลงไปในในตุ่มน้ำแล้ว วนวนวนแบบเนี้ย ค่อยเห็นยายชูค่อยเห็นยายชูทำ
เออยายจูเลาปวดเลายกแขนบ่ได้
เออแล้วก็ยกแบบนี้ ยกแบบนี้
อืม
ไม่ต้องไม่ต้องแบบว่าต้องแบบเออออกกำลังกายแบบเต็มร้อยอ่ะ
หมอก็ว่าหมอก็ว่าในมื้อเช้ามื้อวานอืม หมอก็เพิ่นมีอันนั้นเนาะของหม้องหม้องออกกำลังกายเพิ่นเนาะงอให้เราปลาตีนจั่งซั้น
อืม
เกร็งแขนเลาว่าเกร็งแขนในเกร็งแขนเราค้างหม้อข้าวแล้วเราก็ขึ้นไปหั้นเกร็งแขน
แล้วก็เดี๋ยวจะชวนกันทำอยู่ เดี๋ยวถ้าถ้าช่วง ว่างจากงานประมาณนึงก่อน เดี๋ยวจะทำขวดขวดน้ำแบบนี้ เดี๋ยวนี้นี่นี่นี่ เราจะทำเป็นแบบเนี่ยก้นขวดแบบนี้ เราจะตัดเอาประมาณครึ่งนี้แล้วมาคว่ำไว้คว่ำไว้ แล้วก็เอาไว้เหยียบเอ่อบริหารแบบฝ่าเท้า เอาไว้บริหารฝ่าเท้าไม่ให้มัน
เอาเอา
คือบ่ให้มันจังอะนะ
เออแม่น
เออ เห็นเห็นที่โรงพยาบาลเห็นที่เอ่อ อนามัยเขาทำไว้ ให้บำบัดคนแก่เวลาเดิน เออบำบัดคนแก่เวลาเดินแล้วก็มีราวให้จับ
นี่นี่มันอยากมันอยากอั่นมันอยากเข่งตัวนี้
เออ นี่ไง มันจะตึงนะตรงฝ่าเท้ายายเนี่ย ไม่ใช่แค่ของยายหรอกนะ ของน้าต่ายก็ตึง
อืม
เห็นแล้วโอ้เราไปหลาย ๆ ที่เรารู้เราเห็นนะ เราก็อยากจะเอามาทำไว้ แต่ก่อนจะเป็นกะลามะพร้าวเนาะยาย
เออเอา
เอากะลามะพร้าวแล้วมาคว่ำไว้คว่ำไว้คว่ำไว้แล้วเราก็เหยียบเหยียบเหยียบ
เพิ่นเฮ็ด เพิ่นเอาเฮ็ดจั่งซี้เดะเดี๋ยวนี้เอากะลาบักพร้าวแล้วก็เอาปูนน่ะ
เออ
มาใส่กะลาบักพร้าวงุมงุมงุม
เออ
บัดนี้กะลาบักพร้าวมันก็เสี่ยงกับแตกแม่นบ่
อืม
เอางุมไว้งุมไว้งุมไว้นี่มันก็สิบ่แตก
มันก็จะไม่แตกเพราะว่าข้างในมันมีปูนเนาะ
เออ มันเป็นปูน ก็ เหยียบ
เออแต่ว่า
อยู่อยู่ขอนแก่นก็มี
แต่ว่ามันหากะลามะพร้าวยาก
อืม
นี่เขาเขาตัดเอาก้นก้นขวดแบบเนี้ย มันจะเป็นตะปุ่มตะป่ำแบบเนี้ย มันจะเป็นร่องเป็นร่องเป็นร่องแล้ว
อืม
เหยียบ เออแต่บางทีเขาก็แบบ
แต่ว่าแม่ว่ามันสิบ่ดีเท่าบักกะลาบักพร้าวเดะ
เพราะว่ามันมันถ้ากะลามะพร้าวมันจะเต็ม
เออมัน
มันจะเต็มฝ่าเท้า
มันมันมันสินูนๆมันคันมันสิเหยียบเน้นกลางตีน
ใช่ มันจะเต็มฝ่าเท้า แต่ว่า ถ้า ใกล้ๆแถวสถานที่ท่องเที่ยว เดี๋ยวไม่แน่ เดี๋ยวชวนน้าฝนไปดูวันนี้ มันจะมีที่ให้เหยียบที่อะไร เอามานวด มันจะบำบัดไปทีละเล็กทีละน้อย ตามสถานที่ท่องเที่ยวมีมันจะมีแบบเหมือนฝ่าเท้าเราเลยอะแม่
อืม
มันจะเป็น มันมีหลายอย่าง
เราเหยียบไปตีนมันก็สิโกบไป
เออเออเออใช่ใช่
อืม
อืม เดี๋ยวยังไงสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวรอน้าฝนล้างถ้วยเก็บเสร็จก่อน แล้วก็รอน้าฝนออกไปเอา เอ้ยก๋วยเจ๋งออกไปเอาไก่ ให้ยายก่อน เดี๋ยวทำ ปิ้งไก่ สำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย